ยังอยู่ในเรื่องของปศุสัตว์จังหวัดแต่ว่าเราไปแลกกันที่ภูเก็ตกันมั่งค่ะปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตค่ะได้มีการลงพื้นที่ตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์ค่ะที่ดำเนินการตามแผนงานการประกอบกิจการฆ่าสัตว์ของสำนักงานเทศบาลนครภูเก็ตค่ะพร้อมกับมีการประชุมหารือค่ะในการข้อต่อใบอนุญาตค่ะ
อืม
นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะพร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์แล้วก็โรงพักสัตว์ที่ดำเนินการตามแผนงานการประกอบกิจการฆ่าสัตว์ของสำนักงานเทศบาลนครภูเก็ตตำบลรัศดาค่ะจากนั้นก็จะนำข้อมูลมาประชุมค่ะเพื่อจะพิจารณาแผนงานการประกอบกิจการค้าสัตว์ของจังหวัดภูเก็ตโดยโรงฆ่าสัตว์ของสำนักงานเทศบาลนครภูเก็ตก็มีการยื่นความประสงค์ประกอบกิจการประเภทโรงฆ่าสุกรโคกระบือผลิตสุกรได้ร้อยถึงร้อยยี่สิบตัวต่อวันค่ะพี่เบาเกลียง
อืม ครับที่ประชุมมีมีการปรับปรุงนะครับพื้นที่ให้ทุกสุขค่าลักษณะนะครับนะรวมทั้งให้ติดตั้ง <coughs> ระบบการบำบัดน้ำเสียเพื่อความปลอดภัยทางด้านอาหารนะครับและก็ผู้บริโภคครับโดยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโรงฆ่าสัตว์นะครับดำเนินการพัฒนาโรงฆ่าสัตว์ให้ได้มาตรฐานและก็โรงฆ่าสัตว์ต้องได้รับอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนการข้ออนุญาตนะครับใบอนุญาตประกอบกิจการค้าสัตว์นะครับสำหรับสถานประกอบการให้เร่งปรับปรุงภายในปีหนึ่งปีและให้ปรับปรุงให้ได้มาตรฐานนะครับให้เป็นไปตามกฎกระทรวงหากพบว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับที่ประกาศของกฎกระทรวงให้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติควบคุมการค้าสัตว์และการจำหน่ายเนื้อสัตว์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อไปครับ
ค่ะ